ฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีไปยังพี่น้องที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 67 นะคะ 7 โมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะได้มาแตาเช้าได้มีโอกาสถ่ายทำให้เบิ่งตาเช้านะจ๊ะ
ฝนตกเด้
เมื่อคืนฝนตกนะคะ
สดชื่นเลย
<laughs> หลังจากที่รอมาบ่แม่นเครื่องเดือนแล้วบ่ฝน ค่ะ
เก่ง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  แข็งแรง
นะคะ คนนี้ ชื่ออะไรครับ
นี่บ่ออนอินที่ออกลูกแล้ว
คนนี้ ออนอินสีออกลูกแล้วน้องออกกัดบ่
บ่เกิน2 เดือน
<laughs> เช็คสต็อก
นับ
ไม่ตัวใหญ่คือขาตัวหนึ่ง
อยู่ในข้อ
แล้วไปซะ พี่น้องคะพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิงบ้านกดติดตาม ฝากกดติดตามในด้วยจ้าฝากกดติดตาม
โอ้ฝนแห้งเลยดิ
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับท่านที่ กดติดตามให้แล้วก็ขอบคุณมากจ้า
แห้งเอ้ยอยากได้เห็นหน้า
ตามไปเบิงว่าเราเห็นอย่างอยู่ในคอกนะคะ โอ้นี่ค่ะ กิจวัตรทุกเช้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมื้อวานเขาให้เต็มล้อไว้อย่างสี่นะคะ
เบิด
เบิดค่ะ บ่เบิดก็ซ้ำเบิดค่ะเหลือหน่อยนึงเขาก็เอาไปสุมไฟไว้ไล่ปรสิตให้เขานะคะพี่น้องค่ะ น้ำก็สิเบิดก็ต้องเติม
น้ำเบิดบ่มึงให้แน่
น้ำจะเบิดแล้ว ก็ต้องเติมน้ำนะคะบ่ขาดน้ำขาดหญ้านะคะ
ให้มือละเสื้อเท่านั้นล่ะนี่
เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องค่ะ
มือแรงก็บ่ได้ให้ มือแรงก็แล้วเลย
บัดนี้เขาว่าเลี้ยงง่ายก็มีพี่น้องบางคนได้ค่ะว่าย่านมันตายว่าซั่น
บ่ตาย
เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เลี้ยงแล้วย่านมันตาย
บ่ตายได้แต่มันบ่ขาดอาหาร
<laughs> บ่ได้ตายง่ายๆดอกค่ะพี่น้องค่ะ
ขาดอาหารนี่ตาย
พูนวงจรชีวิตเพิ่น 18 ปีขึ้นไปนะคะ
20 ปี 20 ปีได้อยู่เลี้ยงดี
ค่ะเขาก็ เลี้ยงก็ได้เบิ่งได้แง่งก็มีความสุขจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้คนกวางได้ไปตายฟัง
สัตว์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็ตายเป็นเบิดแล้วนะจ๊ะเพียงแต่ว่าจะไปก่อนหรือไปช้าหรือจะไปเร็วหรือจังใดนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะพี่น้อง คันว่าอยากเลี้ยงแล้วอย่าไปสร้างเงื่อนไขค่ะอยากเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อยากเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเลยศึกษาดีๆก่อนนะคะแนะนำ อยากรู้หยังกะเบิ่งใน Google เบิ่งใน YouTube สมัยนี้มัน สบายเนาะจ้ะ
ยุคพัฒนาเลย
อย่าให้ไผตัวเฮาได้ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ผลแห้งตัวนี้นะ
เลี้ยงแล้วย่านมันตายไผกะย่านมันตายได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าญาติมันตายเนี่ยเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
<laughs>
ตายทุกคนนะที่มีชีวิต
บ่รู้ว่าเฮาสิไปก่อนกวางหรือกวางสิไปก่อนเฮา เว้ากันอยู่ดีมีแห้งเนาะจ้ะ
โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
<laughs>
ฝนแห้งว่ะ ตรงน้ำไม่ได้การเลยว่ะ
มองนั่นนั่น คนขูดขายเพิ่นเล่นน้ำได้เนาะค่ะพี่น้องจ้า นะคะ ฟังนั่นก็มีคือกันค่ะฟังโน้นนะคะ เป็นแอ่งน้ำนะคะ ออกจะแฉะนิดนึงค่ะ ปีที่แล้วนั้นฝนแห้งฝนติดต่อกันทุกมือนั้นแห้งตะลิตนค่ะค่ะ ก็รู้สึกสงสารลูกอยู่ได้จ้ามันแฉะค่ะ ในคอกกระแฉะปีที่แล้วปีที่นี่คาดว่าคือสิบ่เป็นเช่นนั้นดอกฝนบ่ดีปานใดจ้ะ <laughs> ข้อดีของการ ลาดปูนให้เพิ่นนะคะเทปูนให้เพิ่นก็คือเพิ่นก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็เขาได้อยู่ดีนะคะ คือตามใจเขาเลยบางเทื่อเขาก็นี่ย่างไปนี่ อยากกินนั่น อาหารเม็ดได้ค่ะนั่น <laughs> เฮาขายแพะออกแล้วลุงอ่อนว่าสบายขึ้นหลายอยู่จ้า บ่ต้องไปไล่แพะ แพะมันมักแลนไปแลนมาเนาะจ้า2 ชั่วโมงที่เฮาปล่อยสิแลนสิกินอยู่ดอกจักครึ่งชั่วโมง นอกนั้นแลนจ้าแพะ ค่ะ มองไว้อาหารเม็ดอยู่ในนั้นนะคะ สูตร024นะคะทุกเช้าที่มาลุงอ้นก็จะเอาอาหารเม็ดมาให้ กวาง ซาเนี่ยจักน้อยเพราะว่าเพิ่นเอาไห่แพะน้ำเอ้ยเอาไห่กระต่ายน้ำค่ะ อาหารวัว ของเบทาโกนะคะ พี่น้องท่านใดที่สงสัยว่าสูตรใดเนาะจ้ะ อาหารวัวสูตร024ของเบทาโกจ้ะสำหรับวัวท้องนะคะ ของเฮานี่ บ่ได้ให้หลายจ้ะใส่เดือนละกระสอบนะคะ370 บาทนะคะ ไปอ่ออยู่พุ่นเบิดละเพิ่นอยาก
อ่ะ
นะ
อ่ะ
คะ ขอชมหน่อยค่ะวันหนึ่งให้เยอะไหมขอชมหน่อยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
3 ขีด 4 ขีดนี่ละ
นะคะ นี่ก็เฮาก็ต้องถอยก่อนเพราะว่ากวางสิตามก้นแล้วเข้าไป
เอาลงมา
กินได้คอค่ะ
ไล่แม่แน่ตัวนี้
ไปลูกไป เอพิว ค่ะ นี่
ใจเย็นใจเย็น
ค่ะ เราจะจัดการง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ
มาลูกมา
นี่ค่ะ แล้วก็สิล็อกไว้แบบนี้ค่ะ ล็อกประตูนั่นไว้ ให้ กวางเข้าไปใน้
ได้กินได
คอกนั่นแล้วเพื่อกะสิล็อกไว้นะคะ
เข้าหมดหรือยัง
น่าจะหมดแล้วพ่อนับดู หมดไหม
เขามาถ่ายให้หน่อยข้างในนี่ย่างออกมา
เข้ามาข้างในเปล่า
ถ่ายได้
มาเอา <laughs> เปิดประตูไว้ก็บ่ออกเพิ่นได้กิน เพิ่นได้กินเนาะค่ะเนาะ ตาเอ กินเลยลูกกินเลย หัวจุ่มกันละค่ะพี่น้องค่ะ ของมักข้าเจ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกวาดให้เด้อค่ะเด้ออยากใหญ่นี่หลายค่ะค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงามแข็งแรงนะคะ พี่น้องกะมีบางคนเพิ่นว่า ชอบการเลี้ยงแบบนี้มักการเลี้ยงแบบนี้นะคะ มักการเลี้ยงแบบ สไตล์ของอดัมฟาร์มนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ แต่ละหม่องเพิ่นกะ เฮ็ดคล้ายกันในราคาคอกแต่ว่ากะ แตกต่างไปนะคะ แตกต่างไปในแต่ละหม่องค่ะ นี่นะคะ น้องสามตัวนี้ยังว่างนะคะ บักเทิกสองตัวแม่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาช่วงนี้ยังได้อยู่นะคะมารับเองเท่านั้นนะคะ มาช่วงนี้ยังได้อยู่จ้าตัวละ15,000นะคะ ไม่ได้แพงนะคะ ไม่ได้แพงเลย พี่น้อง FC ที่เขามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะ มีตังใส่หลายๆนะคะเด้อ ผู้ทำงานอยู่ต่างประเทศก็หอบเงินหอบทองกลับมาบ้านเฮาหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจนะคะในการเลี้ยงกวางของอดัมฟาร์มนะคะ เลี้ยงไว้ถ่าอยู่เด้อค่ะหอบเงินหอบทองกลับมาเอาผู้ละ4 5 โต6 โตก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีคนถามค่ะลุงอ้นขาว่า
ว่า
เลี้ยงกี่ตัวถึงจะคืนทุนไหว
10ขึ้น
คือตอบสั่นแท้
ผู้สองแม่แปด
ผู้สองแม่แปด ผู้สองแม่80ขึ้นนะคะ
2 ปีขึ้นทุน เร็วสุด
ห่วย คือสีเร็วแท้ บอดอกบอ2 ปีบอคืนทุนดอกคันบอขายแพงก็3 ปี4 ปีบุลา <laughs> เพราะว่าคิดว่าทุกคาไหมค่ะคิดคาเห็ดคอคิดคา กวางคิดคาคนงานแรงงานมาเห็ดคอกซอยน้ำนะจ๊ะ บางคนที่เพิ่นใกล้เกษียณอายุราชการแล้วเพิ่นอยากจะ เลี้ยงสัตว์ไว้เบิ่งเล่นจักอย่าง สองอย่างสามอย่างกะ กวางน้อยนี่ก็ตอบโจทย์อยู่เด้ค่ะน่ารักดีค่ะพี่น้องค่ะ นะ นำเสนอเลย นำเสนอเลยพาสิพาไปอ่อนอัวให้เจ้าจ้ะ น้อง <laughs> คนไหน ต้องเล็งคนนี้เอพิวนี่ไม่ต้องเล็งนะคะ จะเล็งระหว่างอนันต์กับ ไอรินนะคะนี่ค่ะเขาตัวเท่ากันนะคะคนนี้กับคน นี้นี่ค่ะเขาตัวเท่ากันนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ตาเอ พี่น้องคะเฮามาเบิ่ง มื้อนี้วันที่เท่าใดจ้าวันที่22บ่ พ่อ22บ่มื้อนี้
ครับ
เขากวางได้
เขากวางอ่อน
เขากวางอ่อนได้40มื้อ
ใช่
40มื้อนี่
รุ่นนี้แล้วเนาะ
นะคะเพราะว่าอินดี้สลัดเขาไปเมื่อวันที่12พฤษภาคม
อีก3 อาทิตย์ก็ตัดได้
67นะคะ
3 อาทิตย์
นี่ค่ะ ตัดได้ค่ะอยากตัดเป็นเขากวางอ่อนนะคะ แต่ว่า ชายหนุ่มของเราเราไม่ตัดเขานะคะเราจะให้เขาเป็นพ่อพันธุ์นะคะหลังจากที่เลยช่วงอายุของเขากวางอ่อนไปคือ60 มือเขาก็จะสามารถติดสัตว์แล้วก็ผสมพันธุ์ได้อีก
เขาก็จะเป็นเขาแก่
ค่ะเขาแก่เขา
นับอีกปีหนึงก็จะรุดเอง
จ้ารุดทุกปีค่ะเขาก็ขายเป็นกวางสลัดเขารุดได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะเอพิวครับ เอพิว เอพิว บอกหลามองหน้าย่ายเห็นหยังบ่เคยเห็นคนงามบ่ <laughs> มามีคนเอิ่นไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบา
ค่ะ
ย
โอ้ยอันนี้บ่อัน